สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายสุขุสุคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวชมความสวยงามของวิวทิวทัศน์ของจังหวัดจันทบุรีอีครับ อันที่ผมยืนอยู่นี้ก็คือ จุดชมวิว คุ้งวิมานครับพี่น้องครับ วิวทิวทัศน์ สวยงามขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งพนาพี่น้องครับ เอ้ยลมก็เย็นจาดจาดเลยครับ อันนี้คือจุดชมวิวจุดที่หนึ่งครับ เดี๋ยวเราจะพาพ่อแม่พี่น้องเฮาขึ้นไปชมอีกจุดหนึ่งครับ แต่ตอนนี้เฮากะมาชมอีกจุดแรกเสียก่อนครับ ความสวยงามของวิวทิวทัศน์อยู่นี่นี่วิวหลักล้านพี่น้องครับ เบิ่งครับ เบิ่งเพื่อเฮาใดปะใดกะบ่เบื่อครับพี่น้องครับ ไปบัดนี้เฮาไปต่อครับ เพื่อที่เฮาจะไปชมจุดที่สองก็คือ จุดชมวิวเนินนางพญาครับ วิวทิวทัศน์ข้างทาง จะเป็นทะเลมีชายหาดเพื่อเฮามาถ่ายรูปเซลฟี่เนาะนี่แหละครับพี่น้องครับ กะมีนักท่องเที่ยวจุดจอดรถเซลฟี่ถ่ายรูปกัน วิวทิวทัศน์ข้างทาง สวยงามขนาดเลยครับพี่น้องครับ เบิ่งครับพี่น้อง สวยงามขนาดครับ เหมาะแก่การเอามาพักผ่อนในวันหยุดครับ จุดนี้ก็เป็นจุดกางเต็นท์ครับพี่น้องครับสำหรับ นักแคมปิ้งที่เพิ่นเยอะมากกางเต็นท์นอนรับ วิวบรรยากาศ เหมาะแก่การมานอนพักผ่อน ในวันหยุดครับพี่น้องครับ ก็มีเห็นกางเต็นท์ไปสองสามเต็นท์แล้วครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครับก็มีคนมาจับจอง นี่ครับ วิวบรรยากาศข้างหลังผมนี่ สวยงามขนาดพี่น้องครับ เป็นทะเลกว้าง สุดลูหูลูตาเลยครับพี่น้องครับ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่ลานกางเต็นท์อยู่ครับ เพราะว่ามาจอดรถอยู่นี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคน ย่างขึ้นไปจุดชมวิวเนินนางพญาครับ เนินสูงก็เป็นเนินสูงอยู่ครับพี่น้องครับ ย่างขึ้นไปเรื่อยๆครับ ครับ จุดชมวิวเนินนางพญา ไปย่างไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับขึ้นมาฮอดแล้วก็จะมี จุด ถ่ายรูปครับจะมีห้องน้ำแล้วก็มีการขายอาหาร เพื่อสำหรับนักท่องเที่ยว ได้กิน ได้ซิม ครบวงจรครับถ้าขึ้นมาฮอดนี้แล้วครับ บรรยากาศ จุดแรกครับพี่น้องครับ ของเนินนางพญาครับ จะมีขึ้นไปอีกวูนครับพี่น้องตอนนี้คือจุดแรกครับ นักท่องเที่ยวกะถ่ายรูป มื้อนี้ก็มาหลายอยู่ครับ มีแต่ส่วนมากก็จะเป็นนักท่องเที่ยวไทยครับพี่น้องครับ มาย่างขึ้นไปเรื่อยๆครับจุดแรกแล้วก็เราก็จะไปขึ้นไปจุดที่สองจุดที่สูงที่สุดครับของเนินนางพญาครับ เบิ่งนักท่องเที่ยวแต่ละคนกะ ถือกล้องขึ้นมาถ่ายรูปเพราะว่าวิวสวยงามซะเหลือเกินพี่น้องครับ เหนือคำบรรยาย ในความสวยงามของ เนินนางพญาครับ นี่คือจุดสูงสุด ของเนินนางพญาครับพี่น้อง มองไปทางพูนทางถนนที่เฮ้ามานั่นกันนี่รูปนี้จะเป็นตัวเอสครับพี่น้อง นี่ผมมาฮอดจุดสูงสุดแล้วครับ วิวก็จะสวยงามขนาดนี้เลยพี่น้องครับ ว้าวสุดลูกหูลูกตาเลยทะเล ลมพัดเย็นจ้าดจ้าดครับ เบิ่งพี่น้องครับ สุดลูกหูลูกตา กับวิวทิวทัศน์ นักท่องเที่ยวกะ หลายอยู่ครับ สำหรับกุญแจอันที่เห็นนี่ก็คือสำหรับคู่รักที่มา เที่ยวเนินนางพญาและจะมีความเชื่อว่าถ้ามาของกุญแจอยู่นี่แล้วความรัก จะนิรันดร ครับ เป็นความเชื่อของ หนุ่มสาวครับ เด้อพี่น้องครับวิวทิวทัศน์สวยงามขนาดครับ นี่ ผู้คน หลายหลากมากมายพาเดียวเซลฟี่ ตั้งจับกล้องขึ้นมาถ่ายรูปครับ เบิ่งทางพุ้นก็เป็นเกาะเล็กเกาะน้อยครับพี่น้องครับ สวยงามขนาดครับพี่น้องครับ เหนือคำบรรยาย ในความสวย เพื่อผู้ใดขึ้นมาฮอดนี่ก็ คือต้องจับกล้องถ่ายรูปครับพี่น้องครับ แจกลายขนาดครับ แสดงว่าลายคูแล้วที่มาของกุญแจอยู่นี้ครับ วิวถนนทางพุ้นนี่ครับ ถ้าได้มุมสูงนี่ คงจะสวยงามขนาดครับพี่น้องครับ เบิ่งพี่น้องครับนักท่องเที่ยวนะ หลายขนาดครับ ถึงแดดจะฮ้อนนักท่องเที่ยวกะ มีวันต่อความฮ้อนของแดดครับเพราะว่ายังมีลม จากท้องทะเลพัดมา เฮือโซเฮือเฮาเย็นอยู่ตลอดอยู่ครับ นี่อันนี้ก็ป้ายเนินนางพญาแห่งนี้ที่รวมใจคู่รักใดปรารถนา สำหรับ คู่รักที่ปรารถนาจะคล้องรักกันโซนิรันดรก็มาของกุญแจอยู่นี่เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับ นี่มุมอีกมุมหนึ่งของถนนครับ เฮาถ่ายจากมุมสูงแต่ถ้าสูงกว่านี้อีกก็คือจะสวยงามขนาดเลยครับ นักท่องเที่ยวกลุ่มนี้กะน่าจะเป็นนักท่องเที่ยวเป็นโกนเป็นแก๊งเลยครับ มีเสื้อแก๊งเสื้อทีมเลย มาเที่ยวชมเนินนางพญาที่จันทบุรี อาจจะเป็นทัวร์ มาครับ ตอนนี้เรากะกำลังย่างลง จากเนินนางพญาเพื่อไปที่จุดจอดรถครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ผมกะขอขอบพระคุณทุกท่านนะฮะที่เข้ามารับชมคลิป ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังอกแรงใจในการทำคลิปต่อไปของเซียงใจได้นะครับ สวัสดีครับ